สวัสดีครับผม ดร.ศิริชัย ทัพขวาครับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับวันนี้เปิดห้องเรียนในหัวข้อเรื่องพระไตรปิฎกครับผมแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดพระไตรปิฎกนะครับวันนี้เด็กก็จะได้รู้ความหมายของพระไตรปิฎกความสำคัญและของพระไตรปิฎกแล้วก็การนำไปใช้พระไตรปิฎกครับว่าเนื้อหาสาระในพระไตรปิฎกสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับและท้ายที่สุดนะครับก็ยังมีการฝากข้อสอบโอเน็ตให้เด็กๆนักเรียนนะครับได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้สัมผัสข้อสอบโอเน็ตไปด้วยในตัวครับยังไงก็ขอฝากนะครับเด็กๆทุกคนนะครับคุณครูทุกท่านด้วยนะครับช่วยกันนะครับในส่วนของ การกระตุ้นนะครับเด็กๆนะครับให้มี ความคิดนะครับรวบยอดในส่วนของเนื้อหาสาระหรือว่าในส่วนของหัวข้อที่เรียนแต่ละวันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นม .6/1 ครับวันนี้เจอกันเช่นเคยครับกับคุณครูชัยนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาครับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาพระพุทธศาสนาเช่นเคยแต่ก่อนอื่นนะครับคุณครูมีอะไรให้นักเรียนดู ถ่ายภาพปริศนาเคยเล่นทุกคาบแล้วติ๊กตอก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 อะไรครับ 4 3มีคำว่าสังแล้วมีคำว่าสังอะไรครับ เด็กเลี้ยงแกะครับผม อันนี้มีเกือบทุกคาบใช่ไหมทีนี้ purpose นะครับ purpose คือวัตถุประสงค์นะครับนักเรียนศึกษาในส่วนของวิธีการศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกนะครับปิฎกเช่นกันนะครับทีนี้ เราไปที่ความหมายของพระไตรปิฎกครับในหัวข้อพระไตรปิฎกนะครับ พระไตรปิฎก อันดับแรกเลยก่อนที่จะศึกษาอะไรก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องศึกษาก็คือความหมายถูกต้องไหมครับศึกษาความหมายก่อนความหมายคืออะไร พระไตรปิฎกนะครับแปลมาจากคำภาษาบาลีไตรแปลว่า ซึ่งในภาษาบาลีนะครับบาลีคำว่าไตรตรงกับคำว่าติติซึ่งแปลว่าสามเช่นกันซึ่งหมายความรวมว่าหมวดหมู่สามหมวดหมู่หรือตะกร้าของคัมภีร์หรือหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาสามหมวดตอบให้ชื่นใจหน่อย พระวินัยปิฎกหรือพระวินัยนะครับ ประมวลระเบียบข้อบังคับของบรรพชิต ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้สำหรับภิกษุหรือภิกษุณี แสดงว่าหมวดนี้เกี่ยวกับใครครับ ปฏิบัตินะครับของภิกษุหรือภิกษุณี ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ทรงตรัสไว้หรือสั่งสอนไว้นะครับ หมวดที่สอง พระสุตตันตปิฎกนะครับ หรือพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงยังที่ต่างๆ ขีดเส้นใต้คำว่ายังที่ต่างๆ แสดงว่ามี location ถูกต้องไหมครับ มี location หรือสถานที่นะครับ ประกอบกับให้เหมาะกับบุคคลมี person นะครับ เป็นคำสอนที่เกี่ยวกับสถานที่และเกี่ยวกับบุคคลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ทรงให้ไว้แสดงว่าพระสุตตันตะหรือพระสูตรเนี่ยเกี่ยวกับคำสอนที่มีบุคคลที่ สองนะครับ และก็มีสถานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดังนั้น คำสอนหรือว่าในหมวดพระไตรปิฎกในหมวดพระสูตรหรือพระสุตตันตะ จึงเป็นคำสอนหรือในหมวดที่มีเรื่องราวประกอบนั่นเองพระอภิธรรม ต่างกันกับพระสูตร location นะครับ หรือสถานที่เป็นหลักคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ล้วนๆเลย ใช่ไหมลูกนะครับ ตรัสไว้ล้วนๆเป็นประมวลคำสอนนะครับ ที่เป็นหลักวิชาการล้วนๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ ไม่มีเรื่องราวประกอบ ไม่มี story no location no story no person นะครับ ไม่มีทั้ง3อย่างแต่เป็นประมวลคำสอนล้วนๆเลย พระวินัยปิฎกหมวดนี้เกี่ยวกับ ภิกษุล้วนๆนะครับสอง พระสุตตันตะเกี่ยวกับบุคคลนะครับ และสถานที่เป็นพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ไว้กับบุคคลนะครับ และมีสถานที่นะครับ และหมวดที่3คือพระ อภิธรรมปิฎกนะครับ เป็นคำสอนที่เป็นหลักการเป็นวิชาการล้วนๆเป็นทั้งสามอย่าง ทีนี้เขาบอกว่าเนื้อหาในพระไตรปิฎกเนี่ยมีเนื้อหาทั้งสิ้น 84,000 พระธรรมขันธ์ ซึ่ง ในฉบับพิมพ์ภาษาไทยนิยมจัดแยกหมวดหมู่ออกเป็น เท่าไหร่ครับ 45 นะครับ จัดออกเป็น 45 เล่มมี3หมวดหมู่45 เล่มนะปีพุทธศักราช 460 ในการหลังการทำการสังคายนาพระไตรปิฎกในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับได้มีการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา พุทธกิจจึงหมายถึงกิจหรือภาระหรือธุระของพระพุทธศาสนาตามตัวเลยนะครับหลังจากนั้น 45 พรรษาแห่งพุทธกิจก็คือ 45 ปีที่มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนามีการรวบรวมนะครับมีการทำการสังคายนาการทำการสังคายนาครูเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการทำการสังคายนาพระไตรปิฎกจะแตกต่างกับการทำการสังคายนาอื่นๆก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถูกต้องไหมครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนื้อหาสาระสำคัญแต่ มีการแปลหรือจัดหมวดหมู่ดูก่อนอานนท์ ภายหลังที่ข้าพเจ้า เสด็จปรินิพพานแล้ว สิ่งที่จะเป็นพระศาสดาแทนตัวข้าพเจ้าคือ พระธรรมวินัย นะครับฉะนั้นแล้วจะไม่มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สาม หรือ infinity จะมีแค่องค์เดียวคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นผู้ประกาศพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนถูกต้องไหมครับ หลักธรรมสำหรับภิกษุภิกษุสงฆ์นะครับหลักธรรมสำหรับบุคคลทั่วไปถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนนั่นเองนะครับ ทีนี้พระไตรปิฎกเนี่ยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงไหน จุดเริ่มต้นของพระไตรปิฎกมาจากการรวบรวมเอาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งออกเป็นหมวดหมู่กี่หมวดครับ3หมวดนะครับซักซ้อมทบทวนกันจนลงตัวถ่ายทอดต่อกันโดยการท่องจำจากปัญจวัคคีย์ทั้ง5อัญญาโกณฑัญญวัปปะภัททิยมหานมาอัสสชินะครับถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆถ่ายทอดมาจากศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับอาจจะมีผิดบ้างเพี้ยนบ้างอาจจะมีนะครับแปลงไปบ้างนะครับแต่ต่อมาในสมัยพุทธกาลจนถึงวันนี้ ราว 2,500 กว่าปีนะครับพระไตรปิฎกภาษาบาลี ภาษาบาลีนะครับเป็นนะครับ เป็นหลักคำสอนที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดและเก่าแก่มากที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดพระพุทธศาสนานะครับสืบทอดมาพร้อมกับพระไตรปิฎก ด้วย keyword ที่ว่า พระไตรปิฎกคือตัวแทนของ พระพุทธเจ้านั่นเองนะครับดังนั้นพระไตรปิฎกจึงเป็นหัวใจ นะครับของพระพุทธศาสนา ทีนี้ กิจกรรม นะครับนักเรียนได้เรียนรู้พระไตรปิฎกไปแล้วหมวดหมู่ของพระไตรปิฎกเนื้อหาในพระไตรปิฎกมีอะไรบ้างทีนี้กิจกรรม นะครับครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นแก๊งโฟนี่ไงกลุ่มละ4คนนะครับให้นักเรียนแต่ละคนช่วยกันนะครับช่วยกันเขียนผังมโนทัศน์ ผังมโนทัศน์คือเครื่องมือในการเรียนแบบ thinking ก็คืออะไรครับ My อะไรเอ่ย Mind mapping Mind mapping คือ โครงสร้างหรือผังแห่งความคิดที่ไม่มีจุด สิ้นสุดนะครับเขียนผังมโนทัศน์เรื่อง อะไรครับพระไตรปิฎกนะครับเรื่องพระไตรปิฎกโดยผลัดการแสดงความคิดเห็นนะครับในแต่ละข้อทีละคนนะครับเรียนแบบเป็นวงรอบเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนลงเป็นผังนะครับเป็น mind mapping เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ส่งตัวแทนออกมานำเสนอกลุ่มละ5นาที นะครับ Are you ready?
Yeah.
Yes แต่ไม่พอ Are you ready?
Yeah.
Yeah. Okay. นะครับ
คืออะไรครับ ความสำคัญและคุณค่า
คุณครูให้เวลานักเรียนในเนื้อหานี้10นาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับอีกกลุ่มละ5นาทีนักเรียนต้องนะครับมาทำการนำเสนอให้เพื่อนๆในห้องนะครับ
จะมาเขียนเรื่องไดโนเสาร์
นักเรียนสามารถที่จะตกแต่งนะครับระบายสีลงสีได้นะครับตามจินตนาการของนักเรียนเลยแต่อย่าลืมว่า เครื่องมือที่ครูให้ใช้คืออะไรครับ ผังอะไร ผังมโนทัศน์หรือ Mind Mapping Mind Mapping คือกระบวนการการคิดโดยไม่มีข้อ สิ้นสุดหรือข้อจำกัดนะครับแสดงว่าไม่มีบล็อกขององค์ความรู้นะครับฉะนั้นแล้วในผังมโนทัศน์นักเรียนจะมีบล็อกไหม ไม่มี กิ่งอะไร กิ่งก้านกิ่งก้านแตกออกมาเป็นกิ่งก้อยกิ่งก้อยแตกออกมาเป็นกิ่งฝอยกิ่งฝอยแตกออกมาเป็นกิ่งย่อยย่อยนะครับ นักเรียนเคยทำเครื่องมือในการคิดนะครับในส่วนของผังมโนทัศน์ Mind Mapping หลายกิจกรรมแล้วนะครับ
พระไตรปิฎก เนี่ย
เออ
อันนี้
ใช่แล้วแค่นั้น
ไม่
ความหมายแล้วก็ความหมายไม้แมปบ่แม่นไม้แคป
I'm sorry.
เป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของพุทธศาสนา
นี่ไหม
ผ่านไปแล้ว 5 นาทีนะครับ
027 ข้อใช่ไหมต่อไปก็จะเป็น
mapping นะครับเป็น
28,000 10 ข้อ
แผนที่ฮะ
ประชาชน
เดี๋ยวจะถ่ายให้ทีหลัง
ว่า
นักเรียนต้องช่วยกันนะครับนักเรียนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ องค์ประกอบมีอะไรบ้างความหมายมีอะไรบ้างแต่ละองค์ประกอบมันเป็นยังไง
อันนี้มันเป็นบน ไอ้
ลงสีตกแต่งไปพร้อมเลยนะครับลงสีตกแต่งไปพร้อม
แล้วก็อะไรอีกนะ มันสามารถเปรียบเทียบได้ไหม มันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ตาม แล้ว มันเป็นอะไรนะอภิธรรม เป็นเกี่ยวกับอะไรนะหลักธรรมใช่ไหม หลักธรรมใช้มีความเกี่ยวข้อง
Main cause ของ ในส่วนของ Mind Mapping ก็คือจะไม่มีบล็อกนะครับไม่มีบล็อกของความคิด แล้วก็นักเรียนสามารถแตกออกมาเป็นกิ่งก้านกิ่งก้อยแล้วก็กิ่งย่อยๆกิ่งฝอยอะไรได้เลยนะครับ
เร็ว
กันย้อน ว่าเร็วเป็นแบบว่า
ยังไม่เสียหาย
ความหมายของ
เขียนให้มันติดนะพระวินัยปิฎก
พระวินัยปิฎก
เป็นระเบียบข้อบังคับ สำหรับพระภิกษุเท่านั้น ลงเหมือนคนเขียนอยู่คนมี
เวลาเราไปนำเสนอนะครับเพื่อนไปแล้วก็คนที่นำเสนอนะครับ กลุ่มไหนเสร็จแล้วนะครับกลุ่มไหนเสร็จแล้ว
เพื่อความสวยงาม
5 นาฬิกาในมือครูนะครับ
เพื่อความสวยงามไง
ข่อยจะย่อมสีนี่จัน
โอ้บ่สวยงามหรอก
เพิ่มเติมก็ได้นะครับ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจำได้
ร่วมกันนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับผ่านกระบวนการการคิดนะครับโดยใช้เครื่องมือการคิดนะครับออกมา present กลุ่มละ1นาทีนะครับก็จะเป็น5นาทีพอดีนะครับ ความรู้ได้มาจากไหนนะครับได้มาจากเนื้อหานะครับในส่วนของใบความรู้นะครับและก็ในส่วนของเนื้อหาในรายวิชาที่เราเรียนไปแล้วนะครับเมื่อต้นชั่วโมง
ลงบ้าน
มันจะลบ ลบไปเลยมันจะมองไม่เห็นแล้วนะ เอาสีเสร็จแล้วเหลือกลุ่ม2กลุ่ม3แล้วก็กลุ่ม5นะครับเร่งมือครับเรายังเหลือเวลาอีก1นาทีกับอีก40วินาที เอาไว้แล้วอีก1คนนะครับเป็นคนบรรยายนะครับในการบรรยายให้ใช้ไม้บรรทัดนะครับในการชี้ กลุ่ม2เสร็จยังเอ่ย เสร็จยังครับ กลุ่ม5ว่าไงเนาะกลุ่ม5เสร็จยังครับ กลุ่ม5ทำงานเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนมากนะครับเป็น step เลยนะครับ step
เอาปากกาแดงไม่เจอ เสียดายบ้างเสียดาย
นี่อย่าง หัวลอลิงตัวเนาะ เอาสมองกลับมัน
วางมือทุกคนครับปรบมือให้ตัวเองก่อน ปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่พร้อมเลยเอาใหม่ครับปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง เอามือสองข้างจับที่หัวตัวเองครับ จับที่หัว จับที่เอวเอวอยู่ไหนเอว เห็นเอวไหม ระวังข้อศอกลูกระวังข้อศอกเอวจับที่ไหล่ ไหล่อยู่ไหนเอ่ย จับหัว เอวไหล่ ไหล่ ไหล่ สะคอน
โอ้ไล่นี่ไปเลย
โอ้ ทำไมต้องทำให้มันยากด้วย ทีนี้กลุ่มไหนจะได้ออกมาก่อนจะเอาจากคนที่ผิดก่อนนะครับไหล่เอวหัวจับไม่จับให้ทั่วตัวจับไม่จับให้ทั่วตัวจับหัวจับเอวจับหลังจับ กินที่นะครับ กลุ่มที่3นะครับ กลุ่ม3นะครับก็จะเป็นกลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5แล้วมา1 2นะครับ
ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่ม3วันนี้จะมา พูดเรื่องพระไตรปิฎก ความหมายของพระไตรปิฎกคือ เป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา แล้วก็พระไตรปิฎกแบ่งออก เป็น3ประการได้แก่ 1. พระวินัย ความหมายของพระวินัยคือ ระเบียบหรือข้อบังคับ 2. พระสุตตันตปิฎกความหมายคือเป็นการประมวลบุคคล มีเหตุการณ์สถานที่พระพุทธ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยังที่ต่างๆและพระธรรม พระอภิธรรมปิฎกความหมายคำสอนที่เป็นหลักวิชาการ ไม่มีสถานที่บุคคลหรือเหตุการณ์
โอเคครับปรบมือให้ตัวแทนกลุ่ม3ครับ กลุ่ม4ครับอย่างเร็วเลยนะครับ
สวัสดีค่ะสำหรับกลุ่มสีของเรานะคะ พระไตรปิฎกนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น3หมวดหมู่นะคะ ก็คือพระวินัย พระสุตตันตะ แล้วก็พระ อภิธรรมปิฎกค่ะ พระวินัยปิฎกนะคะ ก็จะ เป็นข้อบังคับหรือกฎระเบียบนะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 อย่างนะคะ ก็คือของพระสงฆ์227 ข้อ สามเณร10 ข้อ ประชาชน 5 ข้อ แล้วก็ผู้ถือศีลหรือว่าชี 8 ข้อค่ะ ส่วนพระสุตตันตปิฎกนะคะ ก็จะเป็นการรับฟังพุทธวจนะ สามารถยกตัวอย่างได้มีเหตุการณ์หรือมีสตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ พระอภิธรรมปิฎกนะคะ ก็จะไม่สามารถยกตัวอย่างได้ ไม่มีการเปรียบเทียบเป็นหลักธรรมคำสอนค่ะ ใน3อย่างนี้นะคะ ก็จะเอามารวมกันได้ 84,000 พระธรรมขันธ์นะคะ พิมพ์ได้ 45 เล่มนะคะ โดยการสังคายนาในสมัยพระ อโศกมหาราชค่ะ
ปรบมือให้กลุ่ม4ครับ มีเวลากำหนดนะครับ
ไปเลย เดี๋ยวกูซื้อให้ออกไป
เรามีเวลากำหนดนะครับเริ่มเลย
ค่ะสำหรับพวกเรากลุ่ม 5 นะคะ
ว่าดีกูไปหาไฟกัน
พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาเนื่องจากได้บรรลุหลักธรรมคำสอนซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น
ไฟ แต่มันเมมเต็มหรอ
84,000 พระธรรมขันธ์ค่ะ จัดได้ 3 หมวดหมู่ดังนี้ 1. พระธรรมวินัยหรือพระธรรมวินัยปิฎก
อันนี้ไม่ต้องอ่านเลย
เป็นระเบียบหรือข้อบังคับที่เกี่ยวกับพระภิกษุล้วนๆนะคะ 2. พระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎก เกี่ยวกับประมวลพระพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ทรงแสดงยังที่ต่างๆให้เหมาะสมกับบุคคลหรือเหตุการณ์ 3. พระอภิธรรมหรือพระอภิธรรมปิฎก เป็นประมวลคำสอนที่เป็นหลักวิชาการล้วนๆไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ค่ะ
ปรบมือให้กลุ่ม5ครับ
ครับพวกเรามาจากกลุ่มหนึ่งนะครับ มานำเสนอ mind mapping เรื่องพระไตรปิฎกนะครับ พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ ที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนานะครับ แบ่งออกเป็น3หมวดหมู่นะครับ ได้แก่ พระวินัยปิฎก และพระสุตตันตปิฎกและ พระ อภิธรรมปิฎกนะครับ พระวินัยปิฎก เป็น หลัก กฎระเบียบนะครับ หรือข้อบังคับของพระภิกษุนะครับ พระสุตตันตปิฎกเป็นหลักธรรมคำสอน หลักธรรม เป็นพระธรรมเทศนาประวัติเรื่องราวต่างๆนะครับ พระอภิธรรมปิฎกนะครับ เป็น หลักธรรมคำสอน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้โดยที่ไม่ได้กำหนดสถานที่นะครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือให้ รักษาเวลาครับ
เราจะมาเสนอเรื่อง พระไตรปิฎกนะครับ พระไตรปิฎก
หันไปทางขวาหรือทางซ้าย หันทางซ้ายหรือขวา
ขาดตัวช่วยไหม
พระไตรปิฎกนะครับกลุ่มพวกเรา สรุปมาได้ดังนี้นะครับ คือพระไตรปิฎกนะครับก็คือคัมภีร์นะครับที่รวบรวมคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะครับ แบ่งเป็น รวมทั้งหมดเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ แบ่งเป็น 3 หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ที่ 1 นะครับพระวินัยปิฎกนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ ระเบียบนะครับ ข้อปฏิบัตินะครับของภิกษุแล้วก็ภิกษุณีนะครับ หมวดที่ 2 นะครับ พระสุตตันตปิฎกนะครับ ก็คือเป็นพระธรรมเทศนานะครับของพระพุทธเจ้า ที่ มีสถานที่แล้วก็บุคคลนะครับเกี่ยวข้อง หมวดหมู่ที่ 3 นะครับ พระอภิธรรมปิฎกนะครับ เป็นคำสอนนะครับที่มีเฉพาะหลักการนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นะครับ แล้วก็ คัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับก็คือเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุด มีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราควรที่จะรักษาไว้นะครับ สำหรับผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ตบมือครับผม ทีนี้ สรุปเลยนะครับ
ฝันมุกอ่ะผิดแผนเลย
พระไตรปิฎก หมายถึงคัมภีร์หรือหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาออกเป็น3หมวดนะครับในการแบ่งออกเป็น3หมวดมีหมวดที่1ว่าด้วยเรื่องข้อพึงปฏิบัตินั่นก็คือพระวินัยหมวดที่2ก็คือเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทรงได้ตรัสสั่งสอนไว้กับบุคคลต่างๆณสถานที่ต่างๆและหมวดที่3ก็คือหลักคำสอนล้วนๆเลยนะครับซึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้จากการศึกษาด้วยพระองค์เองนะครับแสดงว่าทุกวันนี้นะครับเรายังมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่กับเราไหมครับ มีอยู่ในรูปแบบของ พระไตรปิฎกทีนี้นะครับ ในที่พระพุทธเจ้าระบุให้เป็นตัวแทนหลังจากเสด็จปรินิพพาน 1พระบาลี 2พระอานนท์ 3พระธรรมวินัย 4พระมหากัสสปะ คือใครครับ
พระธรรมวินัย
พระธรรมวินัยข้อไหนครับ
ข้อ 3
ถูกหรือเปล่าเอ่ยดูสิ ถูกไหมครับ ถ้าตอบถูกแบบนี้คะแนนโอเน็ตพุ่งพรวดแน่เลยนะครับนี่คือตัวอย่าง ข้อสอบโอเน็ตปีพุทธศักราช 2560 นะครับกับครูชัยนะครับกับลูกนักเรียนชั้นม .6/1 นะครับในเนื้อหาพระไตรปิฎกนะครับก็หวังว่าลูกทุกคนนะครับคงได้รับความรู้นะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ทดสอบประมวลผลนะครับภายหลังการเรียนนะครับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้หัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ